สงสัยว่าเอาเจดีย์ขึ้นมาได้ยังไง
เจดีย์ก็เอาขึ้นแรงคนนะบางเจดีย์ก็จะแยกชิ้นแล้วหามขึ้นไปแล้วไปถึงจุดที่จะขึ้นหน้าผาก็จะใช้ลอก
นั่นหมายความว่าเจดีย์ที่เอาขึ้นไปต้องใช้แรงคนเราต้องใช้เวลา วันนี้นะคะเรากำลังจะเดินทางไปลำปางกันค่ะทริปนี้เราเลือกเดินทางด้วยสายการบินของบางกอกแอร์เวย์นะคะสะดวกสบายมากๆเรามา flight เช้าเลยค่ะเขามีลาวให้เรานั่งรออยากกินข้าวต้มมัดยายฟูอ่ะไม่ได้กินมานานแล้วอ่ะ signature ของบางกอกแอร์เวย์นะคือข้าวต้มมัดเองเดี๋ยวเราเข้าไปในเลากันดีกว่าค่ะ เมื่อกี้เราเข้าไปที่ลาวก็ได้ทานข้าวต้มมัดของยายฟูซึ่งอร่อยมากๆคือเป็นเป็น signature ของบางกอกแอร์เวย์เลยนะข้าวต้มมัดเนี่ยไม่ได้กินมานานแล้วใกล้ถึงเวลา boarding time แล้วเดี๋ยวเราไปรอกันดีกว่าค่ะเดี๋ยวลำปาง วันนี้มาถึงลำปางแล้วค่ะ จุดมุ่งหมายครั้งนี้นะคะเรามากันที่อุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อนเพื่อมาเติมพลังชีวิตที่บ่อน้ำแร่ธรรมชาติกลางขุนเขาหลังจากนั้นค่ะเราจะไปไขปริศนาเจดีย์บนยอดผาสูงว่านำขึ้นไปได้ยังไงทำให้ที่นี่นะคะกลายมาเป็นจุดเช็คอินแห่งใหม่ของจังหวัดลำปางค่ะ คราวนี้อากาศดีมากเลยอ่ะเพราะว่าเมื่อเช้าฝนตก ตกตั้งแต่เช้ามืด ทีแรกอ่ะเราจะมาที่นี่ตั้งแต่ เจ็ดโมง พอฝนตกก็ต้องเลื่อน เลื่อนทุกอย่าง ตอนนี้ก็ประมาณ แปดโมงครึ่ง ก็ฝนหยุดหมดแล้วทุกอย่างพร้อม แถมเป็นเจ้าหน้าที่ที่นี่ค่ะซึ่งจะพาเราไปทานอาหารเช้า
ค่ะ เดี๋ยวเชิญทางนี้เลยค่ะ
แอมอยู่ที่นี่มานานยังคะ
ค่ะ ประมาณห้าปีได้แล้วค่ะ
โอ้ห้าปีรู้ทุกซอกทุกมุมแล้ว แจ้ซ้อนมีอะไรดีๆบ้างอะ
ที่นี่ก็เป็นลานน้ำพุร้อนเลยค่ะ
ค่ะ
ที่เป็นไฮไลท์ วันนี้พิเศษกว่า เพราะว่าเมื่อเช้าเพิ่งฝนตกค่ะ ก็จะมีไอเยอะกว่าเป็นพิเศษ
ปก ปกติตกไหม
ไม่ตกค่ะ
อันนี้มันหน้าร้อนนะทาซานไปไหนฝนก็ตกฝนไม่ตก
พายุเพิ่งเข้าค่ะ
นักท่องเที่ยวที่จะมาที่ลานน้ำพุอะค่ะ
ค่ะ
จะมาช่วงไหนเยอะสุด
ถ้าลานน้ำพุร้อนจะเป็นในช่วงหน้าหนาวค่ะ หรือประมาณเดือนธันวาค่ะ
อ๋อ
พฤศจิกาธันวามกราค่ะ
ค่ะ
ส่วนถ้าเป็นหน้าร้อนก็จะไปเยอะตรงบริเวณน้ำตกค่ะ
ที่นี่มีข้อห้ามอะไรบ้างไหมคะ
ไม่ให้นำแอลกอฮอล์ค่ะ แล้วก็จะเป็นสัตว์เลี้ยง แต่ว่าสัตว์เลี้ยงอ่ะเราจะมีกรงและฝากอยู่
นี่พอเราเข้ามานะก็จะรู้สึกว่าเริ่มมีไอร้อนนะอุ่นๆ ปิกนิกค่ะปิกนิกนอกสถานที่ค่ะไม่ทำไมบ่อนนี้มันเขียวๆนะ
เป็นแร่ธาตุค่ะ ในบางจุดก็จะเป็นสีเขียว บางจุดก็จะเป็นสีเทาค่ะ เป็นแร่ธาตุที่มีอยู่ใน
อันนี้อันนี้คืออะไรอ๋อตัวหย่อน
อันนี้ตะขอค่ะ ตะขอใช้หย่อน
ก็ไปแช่น้ำร้อนมาหลายที่แล้วก็วันนี้จะมาแช่น้ำร้อนต้มไข่ที่แจ้ซ้อนใช้เวลาต้องจับเวลานาน
ค่ะ ประมาณสิบห้านาทีค่ะ
สิบห้านาที
แต่ว่าถ้าเป็นไข่นกกระทาก็จะระยะเวลาสั้นกว่าค่ะ ก็ประมาณไม่เกินสิบนาที
ถ้าเราอยากได้แบบออนเซ็นออนเซ็นอ่ะ
ไข่ออนเซ็นเลยสิบห้านาทีค่ะ
สิบห้านี่เป๊ะนะเอานะจับเวลา
ค่ะ
สิบสามนาทีสี่สิบวิเดี๋ยวเตรียมไม้ ได้ค่ะมันต้องเป๊ะค่ะสิบสี่นาทีตอนนี้สิบสี่นาทีแล้ว ต้มสิบห้านาทีแต่ปกตินะเราต้มในน้ำเดือดเจ็ดนาทีอันนี้ต้มในน้ำแร่ สิบห้านาที สิบห้านาทีแล้วไปได้เวลาโอ้ ได้แล้วค่ะ ไข่ลวกออนเซ็นไปตอนนี้พร้อมมากเลยหิว โอ้เห็นไหมมันอืดกำลังดี เห็นไหมบอกว่าไม่ต้องสุกมาก ได้ที่เลยเนี่ย ฟินอะ อร่อยกว่าป้าพาทำอีก ตอนนี้ค่ะเราอยู่กับหัวหน้าอุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อนค่ะ
ครับ
หัวหน้าคะที่แจ้ซ้อนค่ะจุดเด่นคืออะไรบ้างคะ
อุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อนเราจุดเด่นที่นักท่องเที่ยวนิยมมาพลาดไม่ได้คือน้ำพุร้อนแจ้ซ้อนที่เห็นเบื้องหน้านี้เลยนะครับเป็นบ่อน้ำพุร้อนที่เกิดขึ้นตามธรรมชาตินะครับเนื้อที่ก็จะประมาณสามไร่ผุดขึ้นมาจากใต้ดินแสดงว่าใต้ดินตรงนี้ก็มีความร้อนของใต้เปลือกโลกอยู่ฝนหรือน้ำท่าที่ซึมลงไปแล้วก็เจอความร้อนก็ดันพุ่งขึ้นมาบนดิน
ค่ะ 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 แต่มีมานานแล้วใช่ไหมคะ
มีมานานแล้วครับแต่เดิมเนี่ยก็คือชาวบ้านเขาก็เรียกตรงนี้ว่าโป่ง
โอ้ โป่ง
โป่งบ่อน้ำพุร้อนชาวบ้านทางภาคเหนือเขาจะเรียกว่าโป่งเมื่อก่อนก่อนจะเป็นอุทยานก็เป็นที่ชาวบ้านบ้างนะครับชาวบ้านเขาก็เอาสัตว์เลี้ยงเช่นวัวควายมากินโป่งจนอุทยานก็ได้มาเห็นถึงความอุดมสมบูรณ์ของผืนป่าที่ต้องอนุรักษ์ไว้รวมถึงมีความสวยงามของธรรมชาติแหล่งท่องเที่ยวที่ควรจะส่งเสริมให้เป็นเรื่องของการท่องเที่ยว
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็เลยมาพัฒนาจนกลายเป็นอุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อน
ใครมาที่นี่แล้วก็ต้องมาลองต้มไข่
ใช่ครับ
ที่นี่ เป็นสัญลักษณ์เลยค่ะ
เพราะว่าอุณหภูมิของบ่อน้ำพุร้อนเนี่ยก็เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบกว่าองศาบางบ่อแปดสิบ
ค่ะ
เจ็ดสิบ หกสิบ สี่สิบ
อ๋อไม่เท่ากัน
ซึ่งแต่ละบ่อไม่เท่ากันอุณหภูมิไม่เท่ากันครับ
ทำไมอะมันในเมื่อมันอยู่ในพื้นที่เดียวกันนะคะ
อ่ามันเรียกว่ามีตาตาบ่อ
ค่ะ
นะครับแต่อันไหนที่ความแรงหรือว่ามีตาบ่อเยอะกว่ากันก็ทำให้บ่อนั้นอาจจะมีอุณหภูมิสูงกว่าบ่ออื่นนิดนึงเราจะมีป้ายนะครับบอกอุณหภูมิแล้วบอกเวลาที่เหมาะสำหรับการลวกไข่ให้อร่อยที่เราเรียกว่าไข่ออนเซ็นนักเที่ยวก็จะเอา
ค่ะ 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 ค่ะ
ไข่มาใส่ภาชนะที่เป็นตะกร้าไม้ไผ่ซึ่งก็สามารถส่งเสริมตะกร้าไม้ไผ่เนี่ยชุมชนในพื้น้ที่โดยเฉพาะผู้สูงอายุมีงานทำ
ตะกร้า โอ ค่ะ
ผลิตไม่ทันนะฮะโดยเฉพาะช่วงเทศกาลเนี่ยฮะก็เป็นการเสริมสร้างรายได้ให้กับชุมชนไม่ว่าเป็นเรื่องนวดแผนไทยก็เป็นคนในชุมชน
ตะกร้า เออ ค่ะ
เรื่องสานตะกร้าสำหรับลวกไข่นะครับก็เป็นคนสูงอายุในชุมชน
ถ้าหน้าฝนอย่างเงี้ยฝนตกลงมา
ครับ
แล้วน้ำจะเอ่อหรือล้นหรืออะไรไหมคะอ๋อ
จะเห็นว่าเราจะขุดนะครับโดยรอบของบริเวณบ่อน้ำพุร้อนหนึ่งเพื่อเป็นการรองรับน้ำฝนที่ตกหนักมานะครับลงสระก่อนถ้าฝนตกหนักติดต่อกันหลายวันหรือหลายชั่วโมงติดต่อกันเนี่ยก็การระบายน้ำก็อาจจะมีปัญหาบ้างนะครับก็ทำให้น้ำอาจจะเอ่อท่วมบริเวณบ่อน้ำพุร้อนเราก็จะระดมเจ้าหน้าที่ในการมาล้างซึ่งการฉีดล้างทำความสะอาดนี้ทำได้เราก็จะล้างทำความสะอาดใหญ่ทุกเดือนเดือนละหนึ่งครั้งอยู่แล้วนะครับบริเวณนี้นะครับ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วนอกจากที่จะมาที่บริเวณลานน้ำพุตรงนี้ค่ะ
ครับ
มีที่ไหนที่นักท่องเที่ยวสนใจหรือแนะนำไหมคะ
ครับถือว่าอุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อนเรามีกิจกรรมการท่องเที่ยวที่ค่อนข้างหลากหลาย
ค่ะ
นอกจากน้ำพุร้อนที่เรายืนอยู่ตรงนี้ไว้สำหรับลวกไข่แล้วนะครับเรื่องของน้ำพุร้อนเรายังต่อไปเรื่องของการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพก็คือเรื่องของการแช่น้ำแร่นะครับเรามีห้องอาบน้ำแร่ส่วนตัวอยู่สี่สิบห้อง
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
แล้วก็บ่อเขาเรียกว่าบ่อกลางแจ้งแล้วก็บ่อสำหรับแช่เท้าบ่อสำหรับผู้พิการผู้สูงอายุไว้แช่เท้านะครับและใกล้ๆกันก็จะมีเรื่องของกิจกรรมนวดแผนไทยนี่ก็ได้รับค้วามนิยมเช่นเดียวกันก็เรียกว่าเป็นเรื่องของการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพที่ครบครันแล้วก็ห่างจากบ่อน้ำพุร้อนไปประมาณหนึ่งกิโลเมตรก็เป็นเรื่องของน้ำตกแจ้ซ้อนซึ่งเป็นน้ำตกที่น้ำไหลตลอดปีนะครับเป็นน้ำตกที่เกิดจากลำน้ำแม่มอนมีหกชั้น
อืม ค่ะ ค่ะอืม โอ ค่ะ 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 อืม ค่ะ โอ้โฮครบเลยค่ะ
และ ครับอันนี้บริเวณใกล้ๆนอกจากนั้นนะฮะเรายังมีเรื่องของแหล่งท่องเที่ยวจุดชมวิวที่สวยงามอยู่สองแห่งนะครับ
มาที่นี่ ค่ะ
จุดชมวิวกิวฟินในความสูงประมาณ
อืม
หนึ่งพันห้าร้อย เมตรจากระดับน้ำทะเล
ค่ะ
นี่นักท่องเที่ยวก็นิยมเพราะอยู่ใกล้กับแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังของจังหวัดเชียงใหม่ก็คือแม่กำปอง
อ๋อใกล้ๆ
อ๋อครับท่านเคยได้ยินอยู่ครับ
โอ้โฮ สวยงามมากค่ะแม่กำปอง
ครับเป็นจุดชมวิวพระอาทิตย์ขึ้นที่สวยงามแห่งหนึ่ง
ค่ะ อะฮะ
แล้วก็จุดชมวิวกิวหินอันนี้ก็สวยงามดูพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกแล้วมีวิวทิวทัศน์ที่สวยงามครับ
มาลำปางนี่ได้ทั้งเที่ยวหลากหลายรูปแบบ โดยเฉพาะเที่ยวธรรมชาติแถมเชิงสุขภาพด้วย
ครับใช่ครับ
ก็เราจะเห็นว่านักท่องเที่ยวมีแบบหลากหลายอายุ แล้วก็มากันเป็นครอบครัวนะคะ
ครับลักษณะการท่องเที่ยวอุทยานแจ้ซ้อนจะเป็นลักษณะครอบครัว
อืม ค่ะ
เพราะว่ากิจกรรมเหมาะสมกับทุกเพศทุกวัยผู้สูงอายุชอบแช่น้ำแร่นะฮะเด็กมาเล่นน้ำตกน้ำเย็นซึ่งอยู่เป็นเวรอยู่ที่อยู่ใกล้กันด้วยน้ำร้อนกับน้ำเย็นอยู่ใกล้กันนะครับ
อืม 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 ค่ะ ค่ะ เห็นนั่งวีลแชร์ก็มาได้
ใช่ครับเรามีไม่ว่าจะเป็นเส้นทางรถเข็นผู้สูงอายุผู้พิการ
ค่ะ
สามารถมาถึงแหล่งท่องเที่ยวเราได้
บางคนเขาบอกว่าการแช่น้ำแร่น้ำร้อนเนี่ยทำให้ช่วยรักษาสุขภาพได้ด้วยค่ะ
ใช่ครับ
เราจะเห็นจากที่เนี่ยมีผู้สูงอายุนั่งรถเข็นมาเรื่อยๆ มากันเป็นครอบครัวค่ะ
และที่สำคัญที่สุดนะครับเรื่องของอุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อนไม่ใช่เรื่องของแหล่งท่องเที่ยวเท่านั้นนะเราเรื่องของการอนุรักษ์นี่สำคัญผืนป่ามีความอุดมสมบูรณ์สัตว์ป่าอุดมสมบูรณ์
ค่ะ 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 อืม
ทำให้เกิดน้ำตกที่ไหลตลอดปี
ค่ะ
ไฟฟ้าอุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อนเราใช้ไฟฟ้าจากพลังงานน้ำตกนะครับ
อืม อ๋อเหรอคะ
ครับเนี่ยทำให้เราสามารถประหยัดงบประมาณมาสามสิบกว่าปีของเราเองครับเป็น
ของของเราเอง เราทำเอง
เป็นเครื่องที่ได้รับการสนับสนุนจากกรมพลังงานทดแทนและการอนุรักษ์พลังงานกระทรวงพลังงานมาติดตั้งให้
ค่ะ อ๋อ อ๋อ
ตั้งแต่เริ่มก่อตั้งอุทยานมาตอนแรกๆตั้งแต่ปีสามห้า
ค่ะ
สามสิบกว่าปีแล้วครับเราใช้ไฟฟ้าจากน้ำตก
โอ้ดีจังเลย น้ำตกนั่นหมายความว่าที่อื่นที่มีน้ำตกก็สามารถใช้พลังงานทดแทนแบบนี้ได้
ใช่ครับใช่ครับครับก็ต้องประสานติดต่อกับกระทรวงพลังงานครับ
น่าสนใจนะ อืม มาถึงอุทยานก็ต้องมาเช็คอินนะคะ ต้องมาสแตมป์พาสปอร์ตค่ะ เดี๋ยวมาไม่ถึง โอ้นี่
ครับ
อันนี้หัวหน้าสแตมป์ให้เองเลย
ครับยินดีครับ
อ๋อนก เป็นนกแล้ว เป็นสัญลักษณ์ของแจ้ซ้อน
นกกระหังหรือนกกกเนี่ยสองตัวข้างหน้านี้นะครับ
นี่อ๋อ ที่นี่มี
น้องน้ำแร่และน้องแจ้ซ้อนอันนี้เป็นนกที่เรานำมาปล่อยและเลี้ยงตอนนี้อยู่ที่อุทยานนะ
ค่ะ เออ ค่ะ
เพราะสูญพันธุ์จากภาคเหนือตอนบนเนี่ยประมาณเกือบสามสิบปีแล้วอันนี้เป็นความร่วมมือระหว่างสวนสัตว์เปิดองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยนะครับมูลนิธิรักนกเงือก
อ๋อ ค่ะ อืม
มหาวิทยาลัยมหิดลมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์และกรมอุทยาน
ค่ะ
เป็นโครงการนำร่องแห่งแรกของประเทศไทย
อืม
นะครับนำนกกกหรือนกกระหังซึ่งเป็นนกเงือกชนิดหนึ่งนะที่พบในประเทศไทยนกเงือกที่พบในประเทศไทยมีอยู่สิบสามชนิดอันนี้เป็นนกเงือกชนิดหนึ่งที่มีขนาดใหญ่ที่สุด
อ๋อ ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับสูญพันธุ์ไปสามสิบกว่าปีแล้วจึงมีโครงการเพื่อจะนำมาปล่อยเพื่อขยายพันธุ์ให้กลับมาอยู่ในป่าภาคเหนือตอนบนอีกครั้งหนึ่งตอนนี้มาปล่อยได้สองปีกว่าแล้วฮะเรียกว่าลุ้นให้เขา
ค่ะ อ๋อ อืม
ออกลูกออกหลาน
ก็ลุ้นว่าจะมีลูก
ครับใช่ครับ
ใกล้ยังคะ
ใกล้แล้วฮะใกล้ใกล้ถึงฤดูเข้าเข้าโพรงรังแล้วครับ
เขาใกล้ อ่า
ตอนนี้จีบกันอยู่
จีบกันอยู่
จีบกันอยู่
ส่วนอันนี้ นี่ม้ามาลำปางต้องมีอะไรเป็นรูปม้า สงสัยว่าเอาเจดีย์ขึ้นมาได้ยังไง
เขาจะมีตำนานตำนานเกี่ยวกับดอยปู่ยักษ์ แต่หลวงปู่ไปมาไปมาก็มีนิมิตเห็นดอยเนี่ยมีพระธาตุเรียงเต็ม
จากอุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อน เราเดินทางกันต่อค่ะ ไปที่วัดพุทธบาทสุทธาวาส ระยะทาง สิบเก้า กิโลเมตร เราใช้เวลาเดินทางประมาณ ยี่สิบ นาทีค่ะ
ตอนนี้นะคะเรากำลังจะไปไหนคะ
จะไปจุดชมวิวของวัดพุทธบาทสุทธาวาส ตอนนี้วัดเราจะเป็นไม่ได้ใช้ชื่อวัดเฉลิมพระเกียรติเนาะ จะเป็นวัดพุทธบาทสุทธาวาส
ค่ะ เราต้องขึ้นรถกระบะไปใช่ไหม
เราต้องนั่งรถสองแถว
ค่ะ เราอยากเห็นแล้วค่ะ unseen ของวัดนี้ที่เราจะต้องมาตามรอย <laughs> เราต้องมาให้ได้ ไปเลยค่ะค่ะ พี่ลำเพยเรานั่งรถไปไกลไหมคะ
สามกิโลครึ่ง
สามกิโลครึ่ง แต่ถ้าใครไม่นั่งรถก็ได้ไหม
ไม่ได้เจ้า
ต้องนั่งรถ
ต้องนั่งรถอย่างเดียว
<laughs> โหแต่ว่าเราจะไม่อนุญาตให้รถนักท่องเที่ยวขับขึ้นไปเอง ต้องเป็นรถของ
ใช่เจ้า รถของอ่า อันนี้จะเป็นส่วนของชาวบ้าน สองแถวของชาวบ้าน
ค่ะ ค่ะ
ที่มาร่วม ของเราจะมีอยู่สามส่วน จะมีส่วนของอุทยาน
ค่ะ ค่ะ
เขตห้ามล่าสัตว์ป่า แล้วก็ของวัด แล้วก็ของรถก็ให้ชาวบ้านเขามีรายได้
อ๋อ สร้างอาชีพให้กับชาวบ้านและอีกอย่างหนึ่งเขาก็มีความชำนาญ
ใช่จ้ะ ใช่จ้ะ
การขึ้นเส้นทางนี้เป็นประจำ
ใช่จ้ะ
สงสัยว่าเอาเจดีย์ขึ้นมาได้ยังไง
เจดีย์ก็เอาขึ้นแรงแรงคนนะ เพราะว่าบางเจดีย์ก็จะจะจะแยกชิ้น
ค่ะ
แล้วหามหามขึ้นไปแล้วไปถึงจุดที่จะขึ้นหน้าผาก็จะใช้ลอก
ใช้เวลาแต่ละเจดีย์ใช้เวลานานไหมคะ
นานนะคะ เพราะว่าตอนที่เริ่มสร้างวัดครั้งแรก ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่
ค่ะ
พศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า สี่สิบหก เริ่มเริ่มทางขึ้นข้างบน
ทำไมจะต้องเอาเจดีย์ขึ้นมาไว้บนยอดสูงๆแบบนี้ด้วย
ก็เป็นเป็นนิมิตของหลวงปู่เนาะ คือเมื่อก่อนนี้ชาวบ้านจะเรียกดอยนี้ว่าดอยปู่ยักษ์
ดอยปู่ยักษ์
ใช่ เขาจะมีตำนาน ตำนานเกี่ยวกับดอยปู่ยักษ์แล้วทีนี้จะมีรอยพุทธบาท
ค่ะ
มีตำนานก็คือยักษ์กับพระพุทธเจ้าสู้กันรบกัน แต่พระพุทธเจ้าก็สยบยักษ์ประมาณนี้
ค่ะ
แต่ว่าพอดีมีรอยพุทธบาทที่ชาวบ้านเจอก่อน แล้วก็ไปนิมนต์หลวงปู่มา
ค่ะ ค่ะ
นิมนต์หลวงปู่มาสร้างวัดข้างล่าง
ค่ะ
แต่หลวงปู่ไปมาไปมาก็มีนิมิตเห็นดอยเนี่ยมีพระธาตุเรียงเต็ม ก็เลยเป็นความคิดของท่านที่จะสร้าง
อ๋อ มาจากนิมิตนี่เอง
ใช่จ้ะ
แล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆด้วย
ใช่
โอ้โหชันมาก
มีชันกว่านี้
นั่ง จริงเหรอโอ้ แล้วนั่งกันหลายคนทำไงเนี่ย
ก็คันหนึ่งไม่เกินสิบคน
อ๋อห้ามเกินสิบ
จะเอา ทางของเราจะแคบมันมันจะสวนไม่ได้ก็เลยต้อง
ค่ะ
ขึ้นลง คันนี้ขึ้นข้างบนก็ยังไม่ต้องลงจะประมาณสิบห้าถึงยี่สิบนาที
อ๋อได้ทีละคัน
รอ ใช่ถ้าถ้ามีไม่
แล้วแล้วเขาจะสื่อสารกันยังไงคะ
ใช้วอเจ้าที่ทุกคนจะมีวอก็คือเจ้าที่ขายบัตรจะวอมาตรงหน้าด่าน
มีวอ ค่ะ
ที่มีไม้กั้นด่านก็จะหาลานจอดชั้นสอง
อืม พอเราขึ้นก็จะมีคน
พอเราขึ้นมาถึงที่ที่นั่งเที่ยวรอลงก็จะลงไปพร้อมเขา
มีผู้โดยสารลง อ๋อก็มานั่งรออย่างนี้
เจ้า นั่งรอนั่งรอให้รถเรามาถึงแล้วก็ ลง
แล้วถ้าไม่มีรถขึ้นอ่ะ
ถ้าไม่มีรถขึ้นเจ้าที่เขาจะเรียกข้างล่างขึ้นมา เหมือนคันที่ตามเรามา
เดินไกลไหมคะ
เป็นทางเรียบสามร้อยเมตรปะพร้อมยัง
<laughs> พี่เคยพร้อมไหม
พร้อม
พี่เขาพร้อมไปแล้วเจ้าถิ่นเดินบ่อยแล้วเนี่ย แต่เราปิดไหมคะหรือว่ามีช่วงหรือเปิดตลอด
มีมีช่วงปิดก็คือถ้าฝนตกหนักมันทางมันเปียกเนาะมันลื่นก็จะปิดแล้วก็ในช่วงที่ไฟไหม้
ค่ะ ช่วงไฟป่าเนี่ยเหรอคะ
ใช่
นี่ต้องถามเจ้าหน้าที่ไฟป่าเยอะไหมคะแถวนี้
เริ่มมีบ้างแล้ว
โอ้ทำยังไงไม่ให้เกิดไฟป่านะเห็นใจเจ้าหน้าที่จริงๆเลย
ทางขึ้นบันไดอีกห้าร้อยสี่สิบเมตร บันไดเจ็ดร้อยหกสิบห้า
โอ้โห ใครมานับเนี่ย
ก่อนขึ้นเขาจะมี คำแนะนำ ให้เรา
ระยะทางห้าร้อยสี่สิบเมตรโปรดกลับออกมาก่อนเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา ฉะนั้นทำเวลา เราก็เห็นว่า มี กล่องยาแอมโมเนีย ถ้ามานั่งนั่งพักเป็นลม เปิดแกะดมเองเลยจ้ามีให้บริการค่ะ มองข้างบนไปชันเลยอะชันริ้วเลย สวยได้ตั้งแต่
หายใจยาวๆ <laughs> โอ้แข็งแรงแข็งแรงยายยายอายุตั้งเท่าไหร่ หกสิบเก้าเจ้า อ่ามีหกสิบเก้า
ไม่เรียกยายเรียกพี่
เรียกพี่เนาะ แข็งแรงแข็งแรง
<laughs> เก่งมากเลย หกสิบเก้ายังไหว ส่วนเราก็สู้ แถมนิดเดียวก็ถึงแล้วเจ้า แล้วตามมา แต่ถ้าเราจะไป พุทธอุทยานเลี้ยวขวา
ใช่
ห้าสิบเมตร ทำไมต้องมีระยะวัดใจ ห้าสิบ เมตร จะไปบ่อน้ำทิพย์หรือจะไปพุทธอุทยานดี จะเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวา เป้าหมายของเรารออยู่ข้างบนค่ะ อีกนิดเดียว เราจะถึง ผู้พิชิตยอดเขาสำเร็จ ท่านคือผู้ชนะและบารมีสูง เฮ้ย ถึงแล้ว
แล้วค่ะ
เริ่มเห็นเจดีย์ เห็น ความเป็นวัดอยู่ข้างบน เย้
ถึงแล้ว แน่เห็นไหมกระดิ่งเขาต้อนรับ กรุงกริ๊งกรุงกริ๊งจะเคาะระฆังไหมเป็นแถว
เฮ้ย เจดีย์หลวงปู่หลวงมีอัฐิไหมคะ
มีอามีอัฐิหลวงปู่
ค่ะ
ค่ะแล้วนั่นจะเป็น เจดีย์อายุยืน
อ๋อทำไมถึงเรียกอายุยืนนะ
เพราะว่าจะมีลูกศิษย์ของหลวงปู่มาอธิษฐานไว้ขอชีวิตแม่
ค่ะ
ถ้าถ้าแม่รอดขอชีวิตไว้ต่อไปก็จะมาสร้างเจดีย์อายุยืน
ค่ะ ที่เราจะเลี้ยวไป
คือถ้าถ้าที่เราเลี้ยวไปจะไปศาลาจุดชมวิวที่สูงสุด
ค่ะ
จะมีพระพุทธรูปปางเปิดโลก
ค่ะ
อยู่ตรงนั้นจะเป็นเจดีย์พระพุทธเจ้าห้าพระองค์
วัดแห่งนี้แบ่งสัดส่วนเป็นสามชั้นค่ะ ชั้นแรกคือที่ตั้งของพระอุโบสถและเจดีย์ประดิษฐานพระนิรันตราย พระพุทธรูปประจำรัชกาลที่สี่ ชั้นที่สองเป็นที่ประดิษฐานรอยพระพุทธบาท และชั้นสุดท้ายเป็นส่วนบนสุดที่มีพระธาตุเจดีย์เรียกว่าดอยพระบาท และยังมีเจดีย์อีกห้าองค์ตั้งเรียงรายบนยอดผาสูงสร้างด้วยแรงศรัทธาของชาวบ้านค่ะ จนกลายมาเป็นประติมากรรมเป็นธรรมะที่เหนือธรรมชาติเลยค่ะ
ขอดูหน่อยนะคะ ขายเท่าไหร่คะอย่างนี้
ชิ้นละหนึ่งบาทค่ะ
ฮะ
ชิ้นละหนึ่งบาท
หนึ่งบาท เรามาช่วงฝนตก คิดว่ารายการอื่นคงไม่ได้แบบเรา รายการอื่นน่าจะได้แบบน้ำตกสวยๆใสๆของเราพิเศษหน่อยค่ะ เป็นน้ำสีโอวัลติน ตอนนี้ค่ะ เรามาถึงจุดพักจุดที่สี่ค่ะ ซึ่งเป็นจุดสุดท้ายหันไปทางนู้นดิไหวไหม <laughs> ยืดเส้น